ตอนนี้ก็จัดเสร็จแล้วนะครับ สวน สวนหย่อมแล้วก็มี บ่อปลาข้างหลังนะครับ ด้านหลัง นี่นะครับ ผมก็เอาย้ายต้นไม้มาวางแล้ว ก็ดูดี กว่าเดิมหน่อย แล้วก็สีมาทา ขาเก้าอี้ แล้วก็สีเอาไม้มาทาไม้ แต่ก็ยังไม่ได้ปล่อยน้ำลงไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวให้สีที่ทาไว้แห้งสนิทก่อน แล้วก็ปล่อยน้ำ แต่ดูแล้วก็ ไม่ไม่มีรอยรั่วแล้ว นะครับ ไม่รั่วก็ ปล่อยน้ำได้ นี่แหละครับความพยายาม ของคนชอบ จิบกาแฟ อะไรที่เราสามารถสร้างบรรยากาศเองได้เราก็ก็ทำนะครับ เพราะว่าไม่ได้ลงทุนอะไรมากมาย ลงแต่แรงแล้วก็นำไปรื้อสีเก่าของเก่ามาทำหมดเลยนะครับ ปูนมันเริ่มแห้งผมก็เอามาทุบๆๆๆเอานะครับ ปูน